โอ้ ไป ไปไปไป สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็จะพาคุณผู้ชมนะครับมาเอามิ้มนะครับกอรังไว้บนต้น มะม่วงนะครับ ตรงนู้นนะครับจะอยู่ตรงนู้น อันนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ ก็จะเป็นเศษฟางนะครับผมก็เอาน้ำ น้ำดื่มน้ำเปล่านะครับมาใส่ให้มันเปียกๆหน่อยเพื่อต้องการที่ให้มีควันมากๆนะครับ เป็นการไล่ ไล่มิ้มนะครับให้ออกจากรัง ตอนนี้ตากล้องเรานะครับน้องภูมินะครับสั่นแล้วครับกลัว นะครับน้องภูมิกลัวมาก จะทำให้ มิ้มเมาควันก่อนนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราเริ่มขึ้น ปีนขึ้นไปเลยนะครับ ตากล้องว่าไงครับ นี่ครับคุณผู้ชม มิ้มต่อยไม่เจ็บนะครับถ้าเป็นผึ้งเนี่ย ผึ้งต่อแตนอะไรพวกนี้จะต่อยเจ็บ ถ้าเป็นมิ้มมันไม่เจ็บ นี่ครับ ดึงมาเลยครับคุณผู้ชม น้ำหวานครับอันนี้ลงทุนตัดกิ่ง มะม่วงลงมาเลยนะครับถือว่าเป็นการแต่งกิ่งแล้วกันครับช่วงนี้ เก็บลูกมะม่วงหมดแล้ว โอ้ ไป ไปไปไป ไหน โอเคคุณผู้ชมครับโอ้โหดู เดี๋ยวจะปาดเอา แม่มันออกนะครับ ถ้าปล่อยทิ้งไว้พรุ่งนี้เนี่ยคงน้ำหวานไม่เหลือครับ มามามากินให้คุณผู้ชมดูหน่อย เรา ห่างกันสองเมตรนะครับ กินมิ้มห่าง สองเมตร นั่งห่างกันสองเมตร หรือนี่มันดูไหมสุดยอดเลยครับคุณผู้ชม กินดีๆนะเดี๋ยวกินโดนแมง นี่มันจะมี มันจะมีแมงติดอยู่ด้วยเนี่ย น้ำหวานมีไม่มากนะครับ เพราะว่าเรามาเอาช้าไป เพิ่งเห็นวันนี้ มันเหนียวเหมือนอะไรนะ
หมากฝรั่ง
เหนียวเหมือนหมากฝรั่ง น้องภูมิบอกว่าเหนียวเหมือนหมากฝรั่งนะครับ เป็นประสบการณ์ครับของน้องภูมิอายุ กี่ขวบนะ
เอ็ด
อยู่ป สี่เนาะ
ปห้า
อยู่ปห้า เพิ่งได้ มาเอามิ้มครั้งแรก รู้สึกเป็นไง
อร่อย
รู้สึกอร่อย แล้วก่อนหน้านั้นกลัวไหม
กว่า
โอ้โห แต่ว่าถ้าไปเจอผึ้งตัวใหญ่ๆอย่าไปเอาเองนะ เพราะว่า มันต่อยมาทีเดียวนี่ บวมเลยนะ ไอเนี่ยเป็นมิ้ม มันก็เลยต่อยไม่เจ็บ เจอต่อยยัง สมัยเด็กๆเนี่ย ไปเอามิ้ม อยู่ตามป่าไผ่ อยู่ตามป่าไผ่สมัยเด็กๆก็จะกลัวมาก ต้องหาไฟหาอะไรมาลนแล้วก็ลนเยอะเกิน ลนเยอะจนมันไหม้ไปหมด จริงๆเราไม่ต้องไปลนมากมายหรือบางคนเขาก็ไม่ลนหรอกเขาจับเอาเลย หรือแต่ถ้าเราอยากให้มิ้มมันเมา เมาควันเราก็ลนลนบางๆนะครับให้ มิ้มนี่เมาควันเขาจะได้ไม่ต้องมาตอมเรานะครับ อร่อยไหม เป็นไงสนุกไหมวันนี้ ช่วงนี้ สถานการณ์โควิดนะครับ โรคโควิด ก็นั่งห่างกันสองเมตร ส่วนเราสองคนก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ